สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับครูอาร์มในแบบฝึกหัด DLTV วิชาคณิตศาสตร์ ชุดที่ 21 นะครับ ในหน่วยที่ 6 รูปเรขาคณิต 2 มิติ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการหาผลรวมของขนาดของมุมภายในของรูปหลายเหลี่ยมนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องครูอาร์มนะ ก็สามารถเข้าไปกดติดตามได้ที่ช่องครูอาร์มสอนคณิตศาสตร์นะครับ คุณครูก็จะมีคลิป DLTV ให้ดูในทุกๆวันเลยนะครับนะครับ วันนี้มาดูโจทย์นะข้อแรกนะครับ โจทย์ให้เราหาผลรวมของขนาดของมุมภายในของรูปหลายเหลี่ยมนะครับ โดยใช้วิธีการแบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมนะ การแบ่งเป็นรูปย่อยๆนะครับ ให้เป็นรูปสามเหลี่ยม ข้อแรกนะครับเราก็จะแบ่งรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยออกมาให้เป็นรูปสามเหลี่ยมก็คือการแบ่งครึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเราแบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมได้ 1 รูป 2 รูปนะครับ แบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมได้ 2 รูป แล้วก็เขียนต่อไปนะครับ ขนาดของมุมภายในก็คือ 2 คูณกับ 180 องศานะ เพราะว่าสามเหลี่ยม 1 รูปนะ ขนาดของมุมภายในคือ 180 องศานะครับ นำ2เข้าไปคูณจะได้ 360 องศา ต่อไปข้อ2นะ เราก็แบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับจะได้ทั้งหมด 3 รูป ก็รูปที่ 1 นะครับ รูปที่ 2 แล้วก็รูปที่3นะ เพราะฉะนั้นแบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมได้ 3 รูปนะครับ ขนาดของมุมภายในก็คือ 3 คูณกับ 180 องศา เท่ากับ 540 องศานะครับ ต่อไปข้อ3นะ เราแบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ เราใช้จุดจุดเดียวนะ แบ่งครึ่งก่อนนะครับ แล้วก็แบ่งครึ่งของครึ่งนะ จะได้รูปสามเหลี่ยม 4 รูปนะครับ เห็นไหม นี่ 4 รูปพอดีนะครับ แบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมได้ 4 รูป ขนาดของมุมภายในรวมกันก็คือ 4 คูณกับ 180 องศา คำตอบก็คือ 720 องศา ต่อไปข้อ 4 นะครับ แบ่งเหมือนกันเลย แบ่งครึ่งก่อน นะครับ จะได้ 1 รูป 2 รูป 3 รูป 4 รูปเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นตอบคำตอบเดียวกันเลยคือ 4 รูป ได้มุมเท่ากันเลยนะครับ 4 คูณกับ 180 องศา เท่ากับ 720 องศา ต่อไปข้อ 5 นะครับ แบ่งจากจุดศูนย์กลางจุดนี้ก็ได้นะ แบ่งออกไปนะทุกมุมเลยนะครับ ก็จะได้ 1 รูป 2 รูป 3 รูป 4 รูป และ 5 รูปนะครับ แบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมได้ 5 รูป ขนาดของมุมภายในรวมกันก็คือนำ 5 ไปคูณกับ 180 องศา ได้คำตอบคือ 900 องศา ต่อไปข้อที่ 6 นะครับ แบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ แบ่งจากจุดจุดเดียวนะ นะครับ จะได้รูปสามเหลี่ยม 1 รูป 2 รูป 3 รูป และ 4 รูปนะครับ ต่อไปเลย แบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมได้ 4 รูป ขนาดของมุมภายในรวมกันก็คือ 4 คูณกับ 180 องศา ได้ 720 องศาเช่นกันนะครับ ต่อไปข้อ 7เราก็แบ่งก่อนนะ แบ่งครึ่งก่อนก็ได้ ต่อไปแบ่งทุกมุมเลยนะครับ นี่มันจะได้กำเนิดรูปสามเหลี่ยมออกมาเห็นไหม ทุกมุมเลย จะได้รูปสามเหลี่ยม 1 รูป 2 รูป 3 รูป 4 รูป 5 รูป และ 6 รูปนะครับ ต่อไปเลย 6 รูป ขนาดของมุมภายในรวมกันก็คือ 6 คูณกับ 180 องศา ได้ 1080 องศานะครับ ต่อไปข้อ 8 แบ่งเลย แบ่งรูปเล็กๆก่อนก็ได้ นี่ได้รูปหนึ่งแล้วนะครับ ต่อไป ทีนี้แบ่งจากจุดนี้กระจายนะครับ 1 2 3 และ 4 นะครับ ก็จะได้รูปสามเหลี่ยมเท่าไหร่ 1 รูป 2 รูป 3 รูป 4 รูป 5 รูป 6 รูป และ 7 รูปนะครับ เพราะฉะนั้นแบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมได้ 7 รูป ขนาดของมุมภายในรวมกันก็คือ 7 คูณกับ 180 องศา ได้คำตอบก็คือ 260 องศา ต่อไปข้อ 9 นะครับแบ่งตามครูเลย ใช้จุด B นะครับ กระจายออกไป นี่ใช้จุด B นะ ลากเส้นไปทุกมุมเลยนะครับ เพราะฉะนั้นจะได้รูปสามเหลี่ยม 1 รูป 2 รูป 3 รูป 4 รูป 5 รูป 6 รูป 7 รูป และ 8 รูปนะครับตอบไปเลย จะแบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมได้ 8 รูป ขนาดของมุมภายในรวมกันก็คือ 8 คูณกับ 180 องศา ได้ 1,440 องศานะครับ ต่อไปข้อ 10 นะเราก็แบ่งเหมือนเดิมนะครับ จะได้รูปสามเหลี่ยม 1 รูป 2 รูป 3 รูป 4 รูป 5 รูป 6 รูป 7 รูป 8 รูป และ 9 รูปนะครับ แบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมได้ 9 รูป ขนาดของมุมภายในรวมกันก็คือนำ 9 ไปคูณกับ 180 นะ ได้ 1,620 องศานะครับ นะเสร็จเรียบร้อยในข้อที่ 10 นะครับ วันนี้นะเป็นการหาขนาดของมุมภายในโดยการแบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปนะจะเป็น เรื่องของการหาขนาดของมุมภายในเหมือนกันนะครับ นะเดี๋ยวเราจะมาดูกันซิมีวิธีอื่นกันไหมนะเดี๋ยวมาพบกันในแบบฝึกหัดชุดที่ 22 นะครับในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ความต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ